Hello students, welcome to English two. ยินดีต้อนรับเข้าสู่ภาษาอังกฤษ สอง We are going to do exercise about filling the words นะคะ วันนี้เราจะทำแบบฝึกหัดนะคะ คือเป็นการเติมคำในช่องว่างนะอ่าดูคำสั่งนะคะ ดูคำสั่ง Find the words. Find the words ก็คือให้หาคำเอาไปเติมนะคะคำมีทั้งหมด หก คำนี่เลยนะ มีทั้งหมด หก คำนะคะคำหลายคำที่เราเรียนไปแล้วนะ นี่เราก็เรียนแล้วนะคะ อันนี้เราก็เรียนแล้วตอนป .หนึ่ง นะคะอ่าอันนี้อันนี้ก็จะเป็นคำที่ครูสอนแล้วแต่นิดไปนิดนึงตอนป .หนึ่ง นะ แต่ว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวครูจะสอนให้ออกเสียง แต่ครูจะไม่บอกความหมายให้เด็กๆหัดพิมพ์หาความหมายคำศัพท์นะคะ ลงไปใน Google นะคะ ตัวอย่างเช่นคำนี้นะลูกออกเสียงตามครูนะคะ legs legs นะ ลูกก็พิมพ์คำนี้ legs นะคะไปที่ Google แล้วพิมพ์ว่าหมายความว่าก็ได้นะคะ แล้ว Google ก็จะบอกลูกมาว่ามันหมายความว่าอะไรนะคะคำที่สอง round round คำที่สาม month month chocolate chocolate fur fur year year หลังจากนั้นนะคะเราจะทำแบบฝึกหัดอันนี้ลงไปใน Purple Book เล่มสีม่วงของเรานะเราเราก็ลอกโจทย์ตามนี้เลยลูก แต่ว่าเราเขียนเนี่ยที่มีลูกบอลเนี่ยเป็นข้อหนึ่งนะอ่าอ่าอ่านตามครูเลย A ball is a ball is นะคะ A ball is อ่าเอาอะไรมาเติมดี ดูลักษณะของ ball ติ๊กตอกติ๊กตอก round ถูกต้องไหมเอ่ยอ่าต้องเป็น round อ่าคือคำนี้เลย แล้วก็เอาคำว่า round มาเติมเลยนะคะ round อ่าใส่จุด full stop ด้วย A ball a ball is round. A ball is round. ลูกบอลนั้นเป็นรูปวงกลมนะคะอ่าต่อไป number two ทำเอง number three, number four, number five, number six นะคะ มีทั้งหมด six สิบข้อนะคะ แล้วก็ ทำเสร็จก็ถ่ายรูปมาให้ครูนะคะ แล้วก็อ่านให้ครูฟังด้วยนะคะ อ่านตรงไหน อ่านที่เป็นประโยคเลยนะคะ อ่านที่เป็นประโยคอ่ะเนี่ยพอ number two ลูกเติมเสร็จแล้วลูกก็อ่านด้วยนะ The table has four อ่า The table has four นะคะ Number three my dog has white my dog has white นะคะ สุนัขของฉันมีอะไรสีขาว ข้อสองเนี่ย โต๊ะมีสีสีอะไรนะคะเอาต่อไป number four the cake has อ่ามีอะไรข้างบน the cake นะคะ has uh, frosting นะคะ frosting นะคะเหมือนกับ frosting นั่นแหละลูกอะไรอะการ์ตูนอะไรของลูกนั่นนะคะ ต่อไป number five นะคะ A year has twelve A year has twelve หนึ่งปีมีอ่าอะไรก็เติมมา number six นะคะ I I celebrate นะคะ celebrate I celebrate my birthday every อ่า I celebrate my birthday every ฉันฉลองงานเอ่อฉันฉลองวันเกิดทุกๆอ่าทุกๆอะไรนะคะอ่ะครูให้ลูกเลือกอ่านสักสองประโยคพอนะคะ เลือกอ่านสักสองสองประโยคพอประโยคไหนก็ได้แล้วก็อ่านเป็นคลิปเสียงให้ครู แต่ถ้าใครจะอ่านมาทั้งหกข้อก็ไม่เป็นไรนะ อ่านมาได้เลยครูจะฟังนะคะอ่าสำหรับวันนี้ก็ thank you.